ถ้าไม่ไปตอนหน้าหนาวมันจะพลาด
อืม ครับ
อะไรหรือไปดูค่ะสวยงามแน่นวนนะคะ คุณผู้ชมคะ กรุณาดูค่ะ
ดอก
ไม่ใช่ดอกค่ะ ใบเมเปิลสีแดง
โอ้นี่เป็นสวิตเซอร์แลนด์เลยเหรอ
คือมันเห็นเฉพาะต่างประเทศใช่ไหมปกติแล้วแต่ที่นี่เมืองไทย
นะ ใช่ เออ
อยู่ที่ภูหินร่องกล้าอำเภอนครไทยพิษณุโลกนี่เอง
โอ
แล้วดูพื้นค่ะแดงไปหมดเลยเขาผลัดใบร่วงลงมา
้ ครับ อืม
ตลอดสายทางที่ทำการอุทยานไปจนถึงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหมันแดง
อืม
เป็นเมเปิลป่าธรรมชาติด้วยนะคะไม่ได้มีใครไปปลูกนะคะหลายร้อยต้นและสูงใหญ่มากอายุเป็นร้อยร้อยปีแล้วผลัดใบอุ้ย
อื ม สวยเนาะ เออ ผมว่าอากาศความชื้นมันได้เนาะ
เดินลงไปเหมือนเดินพรม
ป่าธรรมชาติ
เหมือนพรมแดงเลย
แต่พื้นล่างไม่เจอนะแบบนี้เนาะ
ไม่มีมันต้องสูงมันต้องเย็นนะคะ
อืม ในต่างประเทศนี่นะใบพวกนี้มันอยู่ในเมืองเขาเลยนะ อากาศมันเย็นๆน่ะเนาะ
ใช่ค่ะอากาศเขาได้บ้านเราเมืองร้อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เขาก็ร่วงลงมาแล้วเขาเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีแล้วค่ะประมาณกลางเดือนนี้ก็จะเปลี่ยนสีละเพราะฉะนั้นท่านต้องไปช่วงนี้1 สัปดาห์ทอง1 สัปดาห์ทองคำนะคะต้องรีบไปตอนนี้
ครับ อืม ครับ
หัวหน้าอุทยานภูหินร่องกล้าบอกว่านี่พีคเลยนะช่วงนี้นะ
ว
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ควรไปเลยนะคะ
ีโอ้โห นี่บรรยากาศการถ่ายรูปถ่ายภาพนะ
อันนี้เขาไปถ่ายรูป รับปริญญานะคะก็
ครับผม ก็สวยงามตามท้องเรื่อง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าไปจะเจออะไรนะคะก็จะเป็นฤดูกาลของดอกนางพญาเสือโคร่ง
ครับ อืม
บนภูเขาภูลมโลอะไรพวกนี้นะคะก็จะมีประมาณ
ครับ
2,000 ไร่ก็ดูได้เหมือนกันนะคะไปฟังดูนะคะหัวหน้าอุทยานค่ะ
อ่า
ต้นเมเปิลของอุทยานชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยก็เริ่มที่จะมีสีแดงนะครับเริ่มจะมีสีแดงนะครับ คาดว่านะครับช่วงพีคสุดของต้นเมเปิลเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้วันที่ 5 6 7 8 นะครับคือช่วงพีคของต้นเมเปิลแดงนะครับหลังจากนั้นนะครับก็นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมในส่วนของ ต้นนางพญาเสือโคร่งนะครับซึ่งเป็นทุ่งนางพญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับมีประมาณเกือบ 2,000 ไร่นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่ม ผลิบานนะครับ และสามารถให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้เนี่ยช่วงกลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคงจะทราบกันดีนะคะว่าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยครอบคลุม3จังหวัดนะคะก็คือเลยเพชรบูรณ์แล้วก็พิษณุโลกเป็นประวัติศาสตร์ที่สู้รบกันยาวนานของ
อื ม
วีรกรรมของนักรบไทยนะคะสมัยนู้นลัทธิความคิดที่แตกต่างทำให้เกิดการสูญเสียมากมาย
อืม เรื่ องการเมืองอะนะ
นะคะ ใช่ค่ะ
เรื่องลัทธิการปกครองเรื่องเขาเรียกว่าอะไรคอมมิวนิสต์นะฮะ
ใช่ แต่ตอนนี้สงบกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าไปมากนะคะ
ครับผม โอ้โหมีความสวยงาม